รบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันดับที่ 5 คุมิเนะมินามิจิ จังหวัดมิยางิ อุโมงค์ฮิซามิเนโดโด หรือที่รู้จักกันทั่วไปในชื่ออุโมงค์โคสึโคสึ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 10 ในเมืองมิยาซากิ จังหวัดมิยาซากิ มีรายงานเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆ เช่นมีผู้หญิงปรากฏตัวเมื่อคุณกดแตร3ครั้งในอุโมงค์ที่มีคนเข้ามาใกล้ หรือมีเสียงฝีเท้าที่กำลังดังขึ้น และในบางครั้ง ก็มีการพบใบเรียกเก็บเงินตกอยู่บนหน้าต่างรถหลังจากที่ออกจากอุโมงค์มาแล้ว จากคำบอกเล่าของพยานผู้มีประสบการณ์ตรงคนหนึ่งเล่าว่าเขาได้เคยไปที่อุโมงค์แห่งนี้กับเพื่อนอีก2คน และได้กดกริ่ง3ครั้งตามลำดับจากด้านสถานีไปยังด้านภูเขา พวกเขาก็ได้พบเจอประสบการณ์แปลกๆ โดยได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามมาจากด้านหลัง แน่นอนว่าเพื่อนๆของเขาไม่มีใครพบเห็นผู้ใดอยู่ทางข้างหลังเลย และตลอดทางที่อยู่ในอุโมงค์ พวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนออกจากอุโมงค์มา เสียงเหล่านั้นจึงได้หายไป อันดับที่ 4 คาโมเมโซ จังหวัดชิมาเนะ คาโมเมโซเป็นโรงพยาบาลเก่าที่เป็นสถานที่สำหรับกักกันผู้ป่วยจากโรคเรื้อรังเป็นระยะท้ายๆก่อนที่จะเสียชีวิตในที่แห่งนี้ ประเมินกันว่าผู้เสียชีวิตในที่แห่งนี้มีจำนวนมากมาย และส่วนใหญ่จะจบชีวิตลงแบบเจ็บปวดทรมานก่อนที่จะเสียชีวิตลง ในปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ปิดตัวลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนที่ต้องการพิสูจน์เรื่องลึกลับ เดินทางมาพิสูจน์กันอยู่บ่อยๆ และมีรายงานอยู่หลายรายที่ระบุว่าพวกเขาได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากที่เดินทางกลับจากสถานที่แห่งนี้ และก็มีผู้ที่สัมผัสพลังลึกลับได้ระบุว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สถิตของจิตวิญญาณจำนวนมหาศาล บางคนถึงขนาดหนีกลับไปดื้อๆ เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้กันเลยทีเดียว หลายๆคนก็พูดเป็นทำนองเดียวกันว่า เนื่องจากวิญญาณส่วนใหญ่ในที่แห่งนี้เป็นวิญญาณที่ได้รับความตายจากการทรมาน หากใครดึงดันจะมาพิสูจน์ก็จะได้รับแรงอาฆาตจากวิญญาณเหล่านี้ติดตัวกลับออกไปด้วย อันดับที่ 3 อุโมงค์โรกะชาโกะ จังหวัดโออิตะ อุโมงค์โรกะชาโกะเป็นอุโมงค์เก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นมาในบริเวณน้ำพุร้อนซากิกาซาโกะอองเซ็น ในเมืองอุซากิ จังหวัดโออิตะ ซึ่งปัจจุบันอุโมงค์แห่งนี้ไม่ได้ถูกใช้งานแต่อย่างใด เพราะไม่มีการสร้างทางเชื่อมต่อกับถนนสายหลัก ต่อมาก็พบว่า มีการรายงานถึงประสบการณ์แปลกที่คนพบเจอในอุโมงค์แห่งนี้ ว่ากันว่า ถ้าคุณลอดอุโมงค์แห่งนี้ในเวลาเที่ยงคืน คุณจะพบกับดวงวิญญาณของผู้หญิง บางคนก็พบเจอเป็นรูปร่างขึ้นมา บางคนก็พบเจอเป็นเพียงเสียงเรียกกระซิบข้างๆ และเชื่อว่ามันเป็นวิญญาณของเด็กผู้หญิง ซึ่งถูกเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของศพที่ขุดพบโครงกระดูกในขณะที่กำลังก่อสร้างอุโมงค์แห่งนี้ในอดีตนี่เอง มีรายงานอันน่าขนลุกจากสถานที่แห่งนี้ว่า มีกลุ่มนักศึกษา 5 คนที่มาเที่ยวในจังหวัดโออิตะแห่งนี้ และได้แวะมายังสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะขึ้นไปถ่ายรูปวิวทิวทัศน์รอบๆ ซึ่งขากลับลงมาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่วันต่อมา จู่ๆนักศึกษาคนหนึ่งเกิดมีไข้สูงแบบเฉียบพลัน และได้ไปนอนพักยังที่พักแห่งหนึ่งในจังหวัดโออิตะนั่นเอง จากนั้นก็มีผู้สูงอายุที่เป็นคนระแวกนั้นเข้ามาถามไถ่ถึงอาการ พร้อมทั้งยังถามถึงเด็กผู้หญิงที่เขาได้พบเห็นลงมาจากรถพร้อมกับกลุ่มนักศึกษาทั้ง 5 คนเมื่อวานนี้ ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้ว อันดับที่ 2 ซันดันเบ จังหวัดวากายามะ ซันดันเบในจังหวัดวากายามะ เป็นจุดชมวิวยอดนิยมที่คุณสามารถเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพมันงดงาม แต่ท่ามกลางความงดงามนี้ ซันดันเบ ยังเป็นที่รู้จักในจุดที่คนนิยมฆ่าตัวตายกัน เฉลี่ยมากกว่า 10 คนต่อปีเลยทีเดียว ในบางกรณี ของผู้ที่มาฆ่าตัวตายที่นี่ บางคนเขียนคำสั่งเสียของเขาเองด้วยลิปสติกไว้ตามโขดหินในบริเวณนี้ก่อนที่จะกระโดดลงไป และก็มีไม่น้อยเลย ที่มีผู้พบเห็นเจอประสบการณ์ได้ยินเสียงแปลกๆโหยหวนออกมาจากในบริเวณถ้ำใต้ดินแห่งนี้ในยามค่ำคืน อันดับที่ 1 ภูเขาเมียวเคน จังหวัดโอซาก้า ภูเขาเมียวเคนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบูชาเกี่ยวกับเทพเจ้าจากดวงดาวทิศเหนือตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายนิชิเรน ที่นิยมนับถือกันในกลุ่มของซามูไร และปัจจุบันยังเป็นที่เคารพในหมู่ลูกหลานของตระกูลโซมะ ซึ่งเป็นตระกูลซามูไรเก่าแก่ ที่เคยปกครองแคว้นตอนเหนือของญี่ปุ่นเมื่อ 700 ปีก่อน ภูเขาเมียวเคน มีจุดที่น่ากลัวมากมาย เช่นลานประหารเก่าในสมัยที่ญี่ปุ่นยังปกครองด้วยระบบโชกุนในสมัยเอโดะและสุสานเก่าแก่ของบุคคลสำคัญของแคว้นแห่งนี้ในอดีต โดยการประหารนั้นถูกกระทำโดยกลุ่มซามูไร และได้ถูกบันทึกถึงวิธีการต่างๆ ที่มีความหลากหลายและโหดเหี้ยมอยู่พอสมควร เช่น การใช้ตะขอเกี่ยวลำตัวและแขนขาไว้กับประตู จากนั้นก็ใช้ไม้หรือหอกทิ่มแทงไปยังบริเวณลำตัว หรือการจับคนตรึงกางเขน แล้วใช้เลื่อยตัดส่วนต่างๆของร่างกาย จากนั้นก็ฝังลงดินทันที ผู้ที่เดินทางมาพิสูจน์สิ่งเร้นลับณสถานที่แห่งนี้ในเวลากลางคืน ต่างเล่าขานเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้จะไม่เคยพบเจอดวงวิญญาณใดๆ แต่ทุกคนก็สัมผัสถึงความน่าสะพรึงกลัว มีลมพัดกระโชกเป็นช่วงๆ โดยเชื่อว่าวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในสมัยโบราณ ยังคงสิงสถิตอยู่ในบริเวณนี้ และยอมรับกันว่าที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดในจังหวัดโอซาก้าเลยทีเดียว